ก็สวัสดีครับ คลิปนี้มีทริค ดีๆ ง่ายๆ มาแบ่งปันกันนะครับ ก็ ผมคนหนึ่งนะครับที่ใช้มีดบ่อยนะครับ ก็ ปัญหาหลักๆนะครับที่เจอในมีดที่เป็นเฟรมสเตนเลสอย่างนี้นะครับ ที่ไม่ได้ทำกันลื่นมานะครับ ก็หลักๆที่เจอนะครับ เวลามือเราเปียกหรือว่ามือเราเหงื่อออกนะครับ ก็จะมีปัญหาเรื่องลื่นนะครับ จับมีดแล้วลื่นนะครับ ก็ผมเป็นนึกขึ้นได้นะครับว่า ปืน ด้ามปืนโพลิเมอร์นะครับ มันมีเทปติดปืนนะครับ ที่เอาไว้กันลื่นนะครับ พวกปืนโพลิเมอร์พวก SIG พวก Glock อะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันจะมีแผ่นแบบนี้ขายอยู่นะครับ ที่เอาไว้แปะกันลื่นนะ เป็นแผ่นยาง คล้ายๆยางนะครับ เป็นยางสังเคราะห์อะไรอย่างเงี้ย ที่เห็นมันจะมีเหมือน2แบบนะครับ เป็นยางแบบนี้ อันนี้พอสาดมือไม่เยอะเท่าไหร่หนึบมือนะครับ แล้วก็อีกแบบหนึ่งเป็นเหมือนกระดาษทรายนะครับ หยาบๆหน่อย อันนั้นหยาบมากนะครับ ก็เลยผมคิดว่ามันน่าจะ adapt ใช้กับมีดได้นะครับ ก็เลยมาลองดูนะครับ พอดีมีแผ่นไว้อยู่นะครับ ก็เลยมาลองดูนะครับ ก็ คลิปนี้ไม่ได้แปะให้ชมนะครับ เนื่องจากผมแปะไว้หมดแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็น Victorinox นะครับ ด้ามพลาสติกอย่างนี้ ก็เอามาแปะเป็นเหมือน inlay อะไรอย่างเงี้ย นะครับ ก็ดีนะ ผมว่าค่อนข้างดีเลย หนึบพอใช้ได้อยู่นะครับ พอได้เลย อันนี้แปะเหมือน Wenger เลยนะครับ แปะหลายเล่มเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นเฟรมสเตนเลสว่าจะแกะเอามาแปะตรงนี้ด้วยหน่อยนึงนะครับ แล้วก็ส้นด้ามแปะไว้แล้วนะครับ แล้วก็ข้างนี้ แล้วก็ Gerber นะครับ ก็แปะ Gerber ไว้ข้างบนนะครับ เนื่องจากข้างๆนี้เขา มีกันลื่นไว้อยู่แล้วนะครับ เราก็แปะไว้ข้างบน แล้วก็แปะไว้ด้านล่างนะครับ เอาไว้เป็นที่ grip นิ้วนะครับ ให้นิ้วมันอยู่ในร่องได้หนึบขึ้นนะครับ ก็กระชับขึ้นนะ จับได้กระชับขึ้นมากเลยนะครับ แล้วก็แน่นอนนะครับ มีดที่ผมใช้งานประจำก็แปะเอาไว้ที่ ท้ายด้ามนะครับ เพื่อจับเป็น reverse นะครับ นิ้วโป้งจะได้ไม่ลื่นเท่าไหร่นะครับ จากตอนแรกมันเป็น FRN เป็น plain นะครับ แล้วก็ เฟรมสเตนเลสแบบนี้นะครับ ของ Kershaw นะครับ ของ Kershaw เขาทำผิวเป็นสเตนเลสนะครับ เวลามือเราเหงื่อออกอย่างเงี้ย มันจะมีมันๆเหมือนไขมันนะครับ ไขมันที่มืออะไรอย่างเงี้ย จับมันจะลื่นมากนะครับ ผมก็เลยแปะเต็มมาเลยนะครับ ก็ แปะเต็มแปะส้นด้าม แปะ ตรง spacer แปะหมดเลยนะครับ ตรงนี้ ก็ดีนะครับ ผมว่าจับ กระชับขึ้นเยอะเลยนะครับ หนึบพอสมควรนะครับ จะรู้สึกว่าหนึบกว่า G10 ซะด้วยซ้ำนะครับ นี่นะครับ ก็ แปะง่ายๆนะครับ ก็แปะโดยการ แปะแล้วก็ไล่ กรีดตามร่องเขานะครับ แล้วก็มันจะมีช่องที่เพเยอเพเยอก็ เอาไดร์ร้อนนะครับ ไดร์เป่าผมเป่าไล่เก็บขอบมันนะครับ อันนี้แปะไม่ค่อยสวยนะ ก็ rubber อย่างนี้นะครับ เป็น rubber ที่เอาไว้แปะด้ามปืนนะครับ ปกติที่เราเห็นนะ ส่วนใหญ่อะ เขาจะแกะเป็นแบบของแต่ละรุ่นมาแล้วนะครับ เหมือน Glock 17 เขาจะมี ร้านที่ขายเกี่ยวกับ แผ่นแบบนี้แผ่นเทปแปะด้ามปืนนะครับ เขาจะมีแกะรูปทรงมาแล้วนะครับ แล้วก็แบบที่ไม่ได้แกะรูปทรงก็มี แต่มันแปะยากนะ ถ้าไม่ได้แกะรูปทรง นะครับ ก็เห็นแต่ในปืนนะ ผมยังไม่เห็นใคร แกะแบบออกมาให้มันตรงกับมีดรุ่นนั้นๆนะครับ ในมีดนะไม่เคยเห็นนะครับ เห็นแต่ในปืนนะ ก็ ผมว่าโอเคนะครับ แผ่นหนึ่งราคาประมาณ100-200 บาทมั้งครับ ก็หาซื้อได้ตามร้านปืน ไม่ก็ตาม Shopee ตาม Lazada ผมว่าน่าจะมีขายนะครับ หายี่ห้อดีๆหน่อยนะครับ หาที่กาวมันเหนียวๆหน่อยนะครับ มันจะมีกาวอย่างเงี้ยกาวเหนียวๆนะครับ ก็เป็นยางนะครับ มันเป็นยางสังเคราะห์นะครับ ประมาณนี้ อันนี้เป็นแบบ ผิว ประมาณนี้ มันจะมีผิวอีกแบบหนึ่งคือผิวเหมือนกระดาษทรายนะครับ อันนั้นสาดมากนะครับ ผมว่าแบบนี้ก็ใช้ได้แล้วนะครับ ก็เป็นทริคง่ายๆนะ อันนี้ผมแปะ <laughs> ไว้หลายเล่มเลยนะครับ เหลืออยู่แค่นี้ ก็ว่าจะเอามาแปะโอฟานะครับ น่าจะพอดีกับโอฟานะครับ เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวมาแปะเป็นโอฟานะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ เผื่อใครมีปัญหาเกี่ยวกับ มีดนะครับ มีดด้ามที่เป็นสเตนเลสอย่างเงี้ยมันลื่นนะครับ ลองเอาไปใช้ดูนะครับ ผมว่าช่วยได้เยอะพอสมควรนะครับ จากเดิมที่เฟรมสเตนเลสค่อนข้างลื่นนะ ก็ช่วยได้เยอะพอสมควรนะครับ อันนี้ก็เป็น trick ง่ายๆนะ ผมยังไม่เห็นใคร ทำแกะ เพื่อเอามาแปะมีดเลยนะครับ ก็ร้านไหน ที่อยากทำนะครับ ผมว่าน่าสนใจนะ มีใครร้านไหนอยากทำแกะแบบออกมาให้ตรงกับรุ่นมีดนั้นๆนะครับ เหมือนปืนอ่ะ ว่าน่าสนใจนะครับ ลองดู เห็นแต่ปืนซะส่วนใหญ่นะครับ เอาไว้แปะด้ามปืนนะ ผมไม่แน่ใจว่าเขาเรียกอะไรนะ rubber grip หรือเปล่านะ ที่มันเป็นเทปเอาไว้แปะด้ามปืนนะครับ ก็เอามาเพื่อนๆชมนะครับ เป็นการ adapt ใช้นะครับ จาก แปะด้ามปืน ลองมาแปะด้ามมีดดู ก็ ใช้ได้นะครับ ค่อนข้างดี ก็วันนี้ก็ ขอบคุณมากนะครับที่รับชมนะครับ